นอกจากแง่มุมทางเศรษฐกิจปัญหาการจราจรที่จะตามมาแล้วเรื่องของประเด็นทางสังคมถูกตั้งคำถามกันอย่างมากนะคะกับนโยบายคืนภาษีรถยนต์คันแรกโดยเฉพาะในโลกของสื่อสังคมออนไลน์ที่ตั้งคำถามว่าถนนเป็นพื้นที่สาธารณะเพราะฉะนั้นทุกคนควรที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมหรือว่าส่วนแบ่งอย่างเท่าเทียมกันหรือไม่นะคะเรื่องนี้ผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้ก็บอกว่าอีกด้านหนึ่งนโยบายนี้สะท้อนหนักขึ้นไปอีกถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
เม็ดเงินกว่า หนึ่งแสนล้านบาทของนโยบายรถคันแรกสามารถเปลี่ยนเป็นโครงการอะไรได้บ้าง ทั้งการสร้างระบบขนส่งมวลชนสร้างสนามบินเพิ่มอีกหนึ่งแห่งหรือสนับสนุนการศึกษา ภาพนี้ถูกส่งต่อในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ผลเสียของนโยบายรถคันแรกเพราะไม่คุ้มค่าเงินภาษีที่รัฐเสียโอกาสจากโครงการนี้ สอดคล้องกับความเห็นของผู้คนในโลกออนไลน์ที่ใช้รถวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรถคันแรกว่าทำให้รถติดเอื้อประโยชน์กับผู้ประกอบการและมองว่านำงบประมาณไปพัฒนาระบบขนส่งมวลชนคุ้มค่ากว่า แต่อีกด้านหนึ่งก็ถูกตั้งคำถามกลับเชิงเสียดสีว่าทุกคนคือส่วนหนึ่งของปัญหาถ้ายังใช้รถและเป็นสิทธิเท่าเทียมกันที่ทุกคนจะมีรถคันแรกและสิทธิที่จะใช้ถนนสาธารณะ จากข้อถกเถียงนโยบายด้านเศรษฐกิจโครงการรถคันแรกถูกขยายมุมมองเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมสะท้อนสถานะของผู้คนจากการใช้รถ
ถ้าถ้าโจทย์ของการวิจารณ์นโยบายนี้เนี่ยอยู่ที่เรื่องของการ การรู้สึกว่าเงินจำนวนนี้รัฐบาลไม่ควรจะเสียเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันมีวิธีแก้อื่นได้อีกเยอะไงครับเช่น เก็บภาษีคนที่มีรถหลายคันในอัตราที่เป็นอัตราก้าวหน้าให้มากขึ้นผมคิดว่าอันนั้นอันนั้นคือวิธีที่จะตอบโจทย์นี้มากกว่าการมาบอกว่ารัฐบาลเสียรายได้ไปเพราะฉะนั้นควรจะเลิกนโยบายนี้นะคือคือสมมติฐานหลักก็คือว่าคนที่เขามีทรัพยากรอยู่แล้วเนี่ยกำลังบอกคนซึ่งไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรสาธารณะได้ว่าอย่าอย่าเข้ามาแจมในกระบวนการนี้เลยซึ่งผมคิดว่าโจทย์นี้ผิดตั้งแต่ต้น นะคือถนนคือพื้นที่สาธารณะเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ใช้ได้เท่าๆกันเมื่อมีคนกลุ่มใหม่เข้ามาเราก็ต้องยอมให้เขามีสิทธิ์ใช้
นักวิชาการอิสระด้านรัฐศาสตร์เรียกกลุ่มคนที่ต้องการลดภาษีจากรถคันแรกส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลางระดับล่างที่อาจจะไม่มีกำลังทรัพย์มากพอซื้อรถด้วยตัวเอง แต่อีกด้านก็ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางในขณะที่ระบบขนส่งมวลชนไม่มีประสิทธิภาพ
คือมันถูกตีความหรือถูกเอ่อเอาไปวิจารณ์จน จนเกินลำดับความสำคัญของมันมากเกินไป แล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่สิ่งที่เรากำลังเห็นในในในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับคือคือคือการพยายามจะทำระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่มากซึ่งผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยถ้าจะวิจารณ์ควรจะไปวิจารณ์ตรงนั้นมากกว่าว่าระบบขนส่งมวลชนที่รัฐบาลชุดนี้ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยมันจะแก้ปัญหาการจราจรมันจะแก้ปัญหาเรื่องการใช้พื้นที่เมืองของกรุงเทพและของประเทศไทยในระยะยาวได้มากกว่าดีกว่าจะมาวิจารณ์ที่นโยบายรัฐบาลแรกซึ่งมันเป็นผมคิดว่ามันเป็นนโยบายนโยบายที่เป็นกิมมิคนะครับแล้วมันก็ใช้อยู่สั้นๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะถูกเลิกไปเองโดยปริยาย
แม้จะถูกมองในทางการเมืองว่ารถคันแรกเป็นประชานิยมเรียกคะแนนเสียงจากคนชั้นกลางเอื้อประโยชน์กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรถยนต์ แต่สำหรับคนชั้นกลางที่ใช้สิทธิ์โครงการนี้และมีระเบียบวินัยในการผ่อนชำระคุณภาพชีวิตของพวกเขาอาจจะดีกว่าการใช้ระบบขนส่งมวลชนเช่นเดียวกับรถยนต์ส่วนบุคคลมากกว่า สาม ล้านคันที่วิ่งในกรุงเทพก่อนจะมีโครงการรถคันแรกก็คงเป็นส่วนหนึ่งของปัญหารถติดและสร้างมลพิษไม่ต่างกัน วราวิชิมณี ThaiPBS รายงาน